แดนสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกัน เอาตัวไหนดีนี่เป็นมอเตอร์ไซค์ตำรวจดีกว่า <laughs> นะครับถอยออกมาโอ้เปิดสวิตช์เลย เอ้ยมีเสียงหวอด้วย มีไฟด้วย มีไฟหวอมีเสียงหวอโอ้โห โอ้มีไฟหลายจุดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมมีไฟตรงท้อง ไฟตรงด้านหลังแล้วก็ตรง นี่ ตรงอะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ข้างล่างข้างหลังอ่ะ วีบอวีบอ เฟี้ยวครับอย่างเฟี้ยวเลยครับ ประตูเนี่ย ไฮสเลทอป แรปสตู แล้วก็คิงคอง คิงคองคิงคอง ครอกก็ได้ เอา หมู ไฮเซราทอป สีแดง เพนกวิน โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายบาย